สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนนะครับ เวลาที่เราจะติดต่อ support ของทาง Exchange Binance นะครับ หรือว่าทางแอปพลิเคชัน Binance เนี่ย เราจะติดต่อได้อย่างไรนะครับ ในการติดต่อแบบนี้เนี่ยก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดเราติดปัญหาเรื่องการฝาก การถอนนะครับ การโอน หรือว่าติดตั้ง ทู เอฟ เอ การธุรกรรมอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ รวมไปถึงการลืม password นะครับ ปัญหาต่างๆเนี่ยเราจะสามารถติดต่อเขาได้อย่างไรนะครับ และจะมีแนวทางการแก้ไขเนี่ยแบบไหนนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพราะว่ามีหลายคนนะครับที่ติดปัญหาในส่วนนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปติดต่อยังไงจะแก้ไขยังไงนะครับ วิธีการนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการที่เราเนี่ยสามารถติดต่อกับทาง support ได้ แล้วก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยนะครับ แต่ผมจะต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับว่าในการติดต่อกับเขาเนี่ยเราจะต้องติดต่อเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เรามาเลือกมาที่คำว่า more ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงโซนนี้คลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีฟังก์ชันทั่วไปนะครับ trade finance นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ด้านล่างอื่นๆ ในตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดมาที่ตรงนี้เลยครับ ที่เขียนว่าแชทนะครับอ่าแล้วก็คลิกเข้าไปนี่ครับ มันจะเป็นฝ่ายบริการลูกค้านะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าของใครนะครับที่เข้ามาในแอปพลิเคชันนะครับแล้วมันขึ้นหน้าตาขาวแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลไปครับ เราก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการติดต่อกับทาง Support Binance นะครับผมก็คือให้เพื่อนๆไปเข้าที่ Google Chrome นะครับ หรือว่าเข้าเบราว์เซอร์ไหนก็ได้นะครับ ในส่วนตัวผมผมจะเลือกเป็น Google Chrome แล้วกันนะครับ เราก็ไปเข้าที่ Google Chrome ได้เลยครับ พอเข้ามาที่ Google Chrome เสร็จปั๊บนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยครับตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์ไปนะครับว่า Binance นะครับ .com .com นะครับ แค่นี้นะครับ พิมพ์แค่นี้นะครับผม แล้วก็กดเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ พอกดเข้าเว็บไซต์มาเสร็จปั๊บนะครับ ให้สังเกตด้านล่างขวามือนะครับ นี่ด้านล่างขวามือนะครับ มันจะมีช่องแชทสดอยู่นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า คลิกเข้ามาเลยครับ คลิกเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับ มันก็จะขึ้นเห็นไหม Binance Support นะครับ เราก็สามารถติดต่อกับทาง Support ของ Binance ได้เลยครับ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาแบบไหนนะครับ เราก็สามารถเลือกโหมดของมันได้นะครับ อย่างเช่นล็อกอินนะครับ อันนี้ปัญหาล็อกอิน สมมุติว่าเราล็อกอินไม่ผ่านนะครับ หรือว่ามีปัญหาในการแบบลืมรหัสผ่านอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถมาติดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น Google Email นะครับ ทู เอฟ เอ อะไรอย่างนี้ครับ ก็สามารถเข้ามาแจ้งปัญหากับทาง support ของทาง Binance ได้เลยนะครับ แล้วก็ลองมาเลือกดูนะครับ สมมุติว่าเราจะติดต่อไปที่ตรงนี้แล้วกันนะครับคริปโต แล้วก็เกี่ยวกับการฝากนะครับคริปโตก็กดเข้าไปได้เลยครับ แล้วเราก็ใส่นะครับอีเมลหรือว่าเบอร์โทรของเราก็ได้นะครับ ก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ พอใส่เข้าไปเสร็จปั๊บนะครับ เราก็กด start chat ตรงนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับในการที่เราจะติดต่อกับทาง support ของ Binance นะครับ เมื่อเราเกิดปัญหาต่างๆนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัคร Exchange Binance นะครับก็สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ